นี่ไม่ไหวเจ็บเท้า นี่ก็ใส่เหมือนกัน ป้าไปเอาป้าไปเอาเร็วเร็วพระยังไม่มา
โอ้ไม่เป็นไรนะ
เดี๋ยววันนี้เราจะเวียนเทียนกันนะค
อยู่เฉยๆดีกว่า
ไม่แต่เดี๋ยวเขาก็เกาะ
ะ วันนี้มีคุณแม่แม่ป้าป้าพี่พี่น้องๆค่ะ เวียนเทียนกันนะคะ ขออนุญาตติดวิดีโอนะคะ
ต้องใส่พี่ไม่ใส่เจ็บเท้า
ขออนุญาตนะ อุ้ยไฟกระพริบดูมอไซค์คันนี้สิ อืม
ส่วนข้างในก็ถอดรองเท้าไง
ปิ๊บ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  เดี๋ยวเราจะเวียนเทียนกันนะคะ
เพราะอันนั้นอยู่บนโบสถ์มันไม่ต้องใส่แต่ตอนนี้ยังไงก็ต้องใส่อยู่เมืองไทย
ที่วัดวัมเดอร์ค่ะ วัดวัมเดอร์
อยู่เมืองไทยบนโบสถ์เรา
วัดวัมเดอร์นะคะ เนี่ย วัดวัมเดอร์พุทธ นี่นะคะ วัดวัมเดอร์เราจะเวียนเทียนกันนะคะ ขออนุญาตติดวิดีโอด้วยนะคะ
สวยเนี่ยถ่ายรูป
ถ่ายรูปตรงนี้ก่อนอันดับแรก
ขออนุญาตติดที่วิดีโอนะคะ ออนไลน์นะคะ ออนไลน์นะคะ
อ้าวพระมายืน
เราจะเวียนเทียนนะคะ นี่วัดวัมเดอร์นะคะ วัดพุทธ พุทธ วนารามนะคะวัมเดอร์ค่ะ เมืองสตอกโฮล์มนะคะ ที่ประเทศสวีเดนนะคะ นี่นะคะ ใครได้มาเที่ยวสวีเดนก็ มาเยี่ยมได้นะคะ วัดนี้ค่ะ ท่านเจ้าคุณ บุญทินนะคะ เป็นเจ้าอาวาสท่านอยู่องค์ที่สามนะคะ ใครมีโอกาสมาเยี่ยมสวีเดนสตอกโฮล์มก็แวะมาได้นะคะ นะคะ
ถ่ายพระค่ะ ถ่ายพระ
โอเคนะคะ
เอามามาเข้าโยมมาเข้าเลย
โอเค
โยมมาเข้าเลย
มาเลยนะคะ นี่ขออนุญาตเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรยืนเลยจ้ะ
วัดแวมเดอร์ค่ะ อันนี้คือทางเข้านะคะ
แต่อย่าไปใกล้ถอยถอยมาเลย
วัดแวมเดอร์ค่ะอันนี้ก็ญาติโยมที่มาในวันนี้นะคะ
คนสูงมาอยู่ข้างหลัง
กลุ่มหนึ่งค่ะ
สองหนุ่มเนี่ยมายืนข้างหลังเนี่ย
โอเคนะคะ วันนี้เรามาทำบุญสาธุบุญร่วมกันนะคะ สาธุร่วมกันนะคะ บุญนะคะ
มองกล้องเลยจ้า
นี่เดี๋ยวเราจะไปเวียนเทียนกันนะคะ
แม่เพน กับโยมเนี่ยโยมมาอยู่ฝั่งซ้าย
ท่านเจ้าคุณ องค์ที่สามนะคะ
คนที่ยืนน่ะอยู่ฝั่งซ้ายจ้ะโยมนั่งก็ดีอยู่ซ้ายซ้ายซ้ายอยู่ซ้ายพระน่ะ
ท่านเจ้าคุณบุญทินนะคะเป็นเจ้า
ยืนอย่าบังพระอย่าบังเออใครนั่งก็อยู่ข้างหน้า
อาวาสวัด พุทธวารามค่ะ ที่วัมเดอร์
โยมมา เป็น
สตอกโฮล์มประเทศสวีเดนนะคะ
ใกล้ๆกันหน่อย
สาธุบุญร่วมกันนะค
โยม คนถ่าย
ตัวใหญ่
ะ
เข้าไปในป่านู่น
<laughs> โอเคค่ะ
ได้มองเห็น
นะคะ
เอาถ่ายขยับเข้าใกล้ๆกันสิโยม กลับมาใกล้ๆกันนี่มามามา
โอเค
อ่ะหนูหนูก็เถิบติดติดกันลูก
อันนี้ เห็นดีแล้วค่ะ เห็นเห็นหมดแล้วค่ะ เห็นหมดค่ะ
เอามองกล้องเลยหนึ่ง
โอเคนะ
สอง สาม
สาธุบุญค่ะ เราจะไปเวียนเทียนร่วมกันนะคะ วันนี้ ที่วัดวัมเดอร์ค่ะ เมืองสตอกโฮล์มประเทศสวีเดนนะคะ สาธุบุญค่ะ สาธุสาธุค่ะ
ยังไงหลัง
ครบได้ไงบอกให้ขึ้น
นี่ค่ะท่านอยู่องค์ที่สามนะคะ เจ้าอาวาสวัดค่ะ เจ้าคุณบุญทินนะคะ
ขยับถอยหลังจ้ะ คนอยู่หน้าน่ะขยับมา
เดี๋ยวเราจะไปเวียนเทียนกันนะคะ
ตีโค้ง
โอเคค่ะ
โอเค sitta ออสการ์ en gång till ออสการ์
ต้องย่อตัวลงหน่อยนะ
อืม สวยค่ะ ภาพนี้สวยแล้ว โอเคนะคะ สาธุร่วมกันนะคะ สาธุ สาธุบุญค่ะเราจะไปเวียนเทียนค่ะ
เอาทีนี้เดินมาตามพระนะ เดินตามพระมานะ
โอเค เราจะเวียนเทียนแล้วนะคะ
สองแถวดีกว่า
ท่านเจ้าคุณเดินนำหน้านะคะ
อ้าวทีนี้พระอยู่โน้นสองอยู่นี่สอง
จัดแถว จัดแถวค่ะ
นั่งเดินสองแถวตาม
จัดแถวนะคะ เราจะเวียนเทียนกันนะคะ
สองแถวจากตามพระมา
เราต้องถอดรองเท้าค่ะ เวียนเทียนต้องถอดรองเท้านะคะ เพื่อความบริสุทธิ์ในการเวียนเทียนนะคะ อะระหังสัมมา สารสัมปันโนเดี๋ยวเราจะไปข้างหน้าค่ะ ตอนนี้เราอยู่ข้างหลังไปก่อน เดี๋ยวเราจะไปข้างหน้า
ร้อนไหม
หิโกปัจจตังเวทิตา วินยูหิ ปันโน โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะไปข้างหน้าค่ะ คลิปนี้ก่อน